Quién sabe qué aventura tendrás, qué lejos estás de mí.
ถูกต้องไหม
ถูกต้องครับใช่
แล้วจะไปทำอย่างอื่นอีกไหม
ดูแล้วแต่มีพาเขาพัดพาเข้ามาครับ
อ๋อเข้ามา
ดู ดูในสิ่งที่เราชอบดีกว่า
อาจจะ อืม
แต่ให้มีความสุข
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมที่สนใจนอกจากนี้
ก็มีพวกทำ ตอนนี้ผมชอบไอ้นี่พวก stencil พวกทำสีเหมือนกราฟฟิตี้ครับ
stencil stencil นี่มัน
Stencil คืออะไร
ฟัง
stencil
ฟังดูเป็นศัพท์ใหม่สำหรับผมนะคืออะไรคืออะไร
stencil คือการ
นึกถึง Strepsil พวก
Strepsils ยาแก้เจ็บคอ
การ paint เหมือน
ใช่
ไม่ใช่
paint กำแพงสวยๆครับที่เป็นรูปเป็นอะไรพวกนี้ครับเป็นบล็อกเป็นบล็อกทำเป็นบล็อก
อ๋อไอไอที่แบบว่าที่เขาไป paint อะไรพ่อกูอะไรอย่างงี้ป่ะ
อ๋อคล้ายๆอย่างนั้นแต่คิดผมคิดว่ามันดีกว่านะ
<laughs> อ๋อดีกว่านะ อ๋อเหรอ
คล้ายๆอย่างนั้นแต่ผมคิดว่ามันดีกว่า
คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ street art
street art ครับ เป็น street art
street art
อืม
street art คุณเข้าใจว่า
แล้วตอน
street art
ตอนนี้ผมก็สนใจเรื่อง
ไม่เข้าใจ
street art อยู่ด้วย
คือคืออย่างนี้เขาไป paint ตามกำแพงที่ว่างๆ
อืม
ทำให้โลกนี้มันสวยงามขึ้น
อ่าตรงไหนที่พื้นที่ว่างเปล่าที่ไม่ใช้แล้วทำให้ดูมันงดงามมีสีสันขึ้นนะ
นะฮะ ถ้า
อืม
พี่
ผมว่าพวกนี้นี่แบบ มีความเป็นศิลปินสูงมากนะ คือมันไม่ง่ายนะคุณโรเบิร์ต
อืม
ค่าสีเท่าไหร่แล้ว
ใช่
ทำแล้วได้อะไรไม่ได้อะไรนะแต่ทำให้โลกนี้สวยงาม
อืม
ความสุขครับ
ผมชอบผมชอบ
ผมชอบผมชอบ
แต่พ่อกูอะไรนี้
ไม่ไม่ไม่
ไม่ใช่
no no ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอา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  คือถ้าทำแล้วก็ทำให้มัน art
ครับ
คือเรียกการเอ่อเขาเรียกอะไรนะการแสดงออกของวัยรุ่น
อืม
เออพูดถึงวัยรุ่นกันหน่อยดิ
พูดถึงวัยรุ่น
เป็นยังไงอ่ะแบบคุณผมว่าคุณแนวสุดแล้ว ในยุคนั้นนะ
ในยุคนั้นนะครับตอนในยุคนี้เหรอวัยรุ่นผมว่า
แบบไหนครับแบบแบบไหนหมายถึง
คือ
ก็จงจงจอ
ดนตรีหรืออะไร
ในยุคนั้นเนี่ย
เจาะจงด้วย
คือในยุคนั้นเนี่ยยังไม่มีใครกล้าเนี่ยขนาดนี้นี่มีนี่มีปุ่มมีเจาะเจอ
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้มันอะไรผมว่ามัน
เต็มไปหมดแล้วผม
เดี๋ยวนี้มันหาง่ายมัน
เป็นเรื่องปกติ
อ๋อเดี๋ยวนี้เยอะแล้วเหรอ
มันเยอะแล้ว
เยอะ
อ๋อ
ผมเห็นทั้งผู้หญิงผู้ชายตอนเนี้ยมันมันมันเป็นหมด
แต่ว่าก็ ผมก็อยากให้แบบอยู่ในสายตาพ่อแม่อยากให้ผู้ปกครองดูแลกันเยอะๆครับช่วงนี้วัยรุ่นเดี๋ยวนี้มันเทคโนโลยีอะไรมันมาเร็วเกินกว่าที่
อื ม
รุ่นรุ่นผมรุ่นรุ่นพี่ๆมาผมว่ามันเร็วนะสังคมปัจจุบันผมอยากให้พ่อแม่ดูใกล้ชิดยิ่งกว่านี้ครับ
เร็วมาก เร็วเร็วจริง ก็ เอ่อถามว่าสำหรับความเห็นส่วนตัวของคุณโอ้เลยดีกว่า
ครับ
ว่าการที่แบบเราจะแสดงออกในเรื่องของศิลปะเนี่ย ผมว่ามันไม่ผิด
อ่าฮะ
ถูกไหม
ครับ
แต่ว่าจิตใจเนี่ยต้องเป็นเรื่องสำคัญ
ใช่อยู่ที่จิตใจใช่ครับ
ความดีงาม นะครับ
ตอนนี้ก็ ขอให้แบบ ช่วงเน้นเน้นช่วงไอ้เน้นกิจเน้นอะไรอ่ะเน้นแบบ เขาเรียกอะไรผมเรียกไม่ถูกอะ
หาทำเวลาว่างให้เป็นประโยชน์
ไอ้ผู้ปกครองอ่าหาเวลาใช่หาหา
เช่นการเล่นดนตรี
เล่นดนตรีเล่นกีฬากิจกรรมกีฬาอะไร
กิจกรรมกิจกรรม
ช่วยได้นะ
ช่วยได้ครับมันก็ทำให้ไปไม่ไปหมกมุ่นกับยาเสพติดเหล้าเลิกอะไรมันจะทำให้
ถึง เอออันนี้เรื่องจริง
ผมว่ามันสำคัญเลยครับพวกนี้
คือมันจะทำให้เวลาตรงนั้นมันมีน้อย
หากิจกรรมอะไรที่มัน ถ้าระบายสีอะไรก็มีทำเล่นกีฬาอะไร
อ๋อระบายสี เปลี่ยนสีด้วยไหม
อ่าได้ครับ
อะไรคุณโรเบิร์ตคุณพูดเรื่องอะไร
อย่างนั้นเลยเหรอพี่
คุณ เดี๋ยวผมชวนพี่เมธมาเดี๋ยว
<laughs> พี่เมธต้องมาอยู่แล้วพี่เมธอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวจะชวนพี่เมธด้วย
เออ
เพราะว่าเป็นฮีโร่ในดวงใจ
อ่า
พี่เมธพี่ฟอร์ดพี่อะไรต่างๆนานา
ฮีโร่ครับฮีโร่
อ่าเชิญมา
อันนี้ก็โอบิ๊กบราเตอร์ก่อน
อืม
ยังมีศิลปินอีกหลายท่านเลยนะ ที่เราที่เราอยากจะเชิญมาแล้วพูดคุยกัน
ที่ออที่ออรออยู่กระจุกกระจุกนะครับ
เยอะมาก แล้วจริงๆผมไม่ได้เน้นแบบศิลปินแบบ big name เท่าไหร่นะ
อ่าฮะ
คืออยากจะได้แบบ
เป็นพวกปาโก้เดลูเซียอาเบเมล่าอะไรพวกนี้มา
ครับผม ใช่ครับ พวกเอริกแคลปตัน
แกรี่มัวแกรี่มัวด้วยแกรี่มัวเออ
เอริกแคลปตันแกรี่มัวตายไปแล้ว พี่เอามาทำไมครับ นะฮะ คือบางทีเนี่ยเราอยากจะ
จุดธูปอัญเชิญมา
ฟัง ไม่ไม่ให้ เราอยากฟังมุมมองชีวิตของเขาที่มันแบบว่า เอ่ออีกมุมนึงอ่ะ
อืม
บางทีเราน้องๆอาจจะไม่เคย คือเห็นเขาเล่นโอ้กีตาร์กันแบบวุดอย่างนี้
แต่การใช้ชีวิตก็อาจจะคนละอย่าง
แต่จริงๆแล้วเนี่ย เขาอาจจะเป็นคน กลางวันเนี่ยขายผัดไทยก็ได้
อ่าใช่
คือว้าวว้าวว้าวกลาง
ถูกต้อง
อืม
วันขายผัดไทย
ครับ
อืม
ผมผมอยากให้ทุกคนได้มาเรียนรู้ชีวิตตรงนี้ เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ดนตรีเนี่ยมันไม่ได้มีมุมเดียว
อืม
อืม
มันมีอีกหลายมุม
ครับ
นะคุณโอว่าไหม
ใช่ผมว่าอย่างนั้นแหละครับพี่
บางทีเขามองเราว่าโอ้แปลกๆอย่างนี้โอ้โหกลางวันขอโทษครับเลี้ยงหมู
ถูกต้อง ให้อาหารปลา
ให้อาหารปลา
ให้ข้าวไก่
เออ
ให้เขาไก่
เออ
นะมันก็เราก็มีชีวิตปกติของเราเหมือนกัน
ถูกต้อง
แต่ว่าเราชอบแบบศิลปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
จะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
เออแล้วแล้วคืออยากจะทราบว่าเออโปรเจกต์ในอนาคตเนี่ยที่เกี่ยวกับงานทางด้านดนตรีเนี่ยมีอะไรบ้าง
คนนี้ได้ข่าวทำอัลบั้มสองคนไม่ใช่เหรอที่อะไร
โปรเจกต์ครับ
เกี่ยวกับเพลง
ทูมังกี้
ทูมังกี้ครับ
ทูมังกี้อะทูมังกี้ใช่โครงการนี้ยังไง
ทูมังกี้ โครงการเนี่ยอ่ะเล่าให้ฟัง
โครงการของผมนะครับก็เป็นเกี่ยวกับอนุรักษ์ธรรมชาติครับ
ทูมังกี้
อืม
อ่า
ไอ้ทูมังกี้นะละเกี่ยว
นะ
อ่า
กับรักธรรมชาติ
อนุรักษ์ธรรมชาติครับปลูกป่าอ่าก็จะมีถ้าไปทะเลก็อนุรักษ์ปะการังไปทะเลพวกอยู่กับกลุ่มอนุรักษ์
ปะการัง
ได้ข่าวว่าอยู่ในกลุ่มที่อะไร
คืออย่างนี้ ลิเปะ
ลิเป๊ะ
ลิเป้อยู่ตอนนี้ไม่ใช่เหรอ
กลุ่มอะไรนะ
อ่า อนุรักษ์ปะการังไอ้ลีฟลีฟลีฟ
อนุรักษ์ปะการัง กา
Reef Guardian ครับ Reef Guardian
Reef Guardian โอ้
ผมจำได้อยู่
Reef Guardian นะครับ
Reef Guardian
Reef Guardian ครับ
Reef เขาเอ้ยมันเป็นมีเว็บไซต์มีอะไรหรือเปล่า
มีเว็บไซต์กลุ่มอนุรักษ์
มีมีคือคือ
Reef
ปะการัง
อย่างนี้คือตอนนี้ปะการังของเมืองไทยเนี่ยหมดไปทุกวันแล้ว
Guardian อืม
แล้วเราก็อยากที่จะไปช่วยกันอนุรักษ์
อืม
นะฮะ คือโครงการเนี้ยคือมันมีปัญหาว่าพวกเราเนี่ยมีแต่เพลงสกาเลเก้ความรักอย่างเดียว
อ่าใช่
เวลาไปร้องให้น้องๆที่เกี่ยวกับธรรมชาติมันไม่มี
มัน มันมันไม่มันไม่มี
มันไม่มีเพลงแบบนี้เราก็เลยสองคนคิดว่าเฮ้ยเรามาทำ
ก็เลยทำ Two Monkey
ทูมังกี้เพื่อที่ว่าทำเพลงธรรมชาติ
เมื่อกี้
เพื่อจะไปร้องให้โครงการป่าอะไรอย่างเงี้ยต่างๆก็อยากไปช่วยนะครับ
ครับใช่ อนุรักษ์ครับ
อยากไปช่วยอนุรักษ์นี่นี่ จริงๆคุณโอ้นี่เป็น บุคคลสำคัญนะเป็นไอดอลของเด็กๆคือเวลาพูดอะไรเด็กๆโอ้ใช่เลยพี่โอ้
กลัวครับ
กลัวครับ ไม่ใช่
<laughs>
คือแบบว่ามัน คือคือเขาเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะคือขวัญใจของเด็กๆอ่ะ
อ่า
คือคือเด็กๆหลายคนเนี่ยกล้ากล้าที่จะทำอะไรหลายอย่างแต่ไม่กล้าแสดงออกแบบนี้
อืมอืม
อืม
เขาก็เลยบอกว่าโอ้โหเนี่ยแหละกูอยากเป็นอย่างนี้อย่างนี้
อืม
แต่พอดีว่าพี่โอเนี่ย เลี้ยงหมู นี่นี่นี่เด็กไม่รู้
อ่า <laughs> นี่แหละ
อืม
เลี้ยงหมูเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่ทำงานเพื่อ
เบื้องหลังของผม
อืม
อ่าธรรมชาติ
สังคม อืม
แต่เนี้ยทำให้เด็กๆเข้าใจละ
ครับ
อืม
ว่าถ้าเราเป็นอย่างนี้เราต้องทำตัวให้มันดีด้วย
อืม
นะนั่นคือโครงการ
นะครับ
Two Monkey
ทูมังกี้ครับโครงการของเรา
ก็คือแบบ ทำกันเรื่อยๆเนาะไม่ได้ไม่ได้เป็นอัลบั้มอะไร
เรื่อยๆครับ ทำเรื่อย
อืม
คือทำไปเพลงสองเพลงสามเพลงให้น้องๆ
ๆใช่
กี่เพลงนะครับตอนนี้ครับผม
ฟัง เพลงเดียว
เพลงเดียวเพลงเดียวนะครับน้อง
เดียวครับ
ไม่อยากจะคุยเลย เวลาไม่ค่อยว่าง
เวลา
งานเยอะ
ธุรกิจ
ธุรกิจรัดตัว
ธุรกิจละตัว
คิวนี่แบบนู่นยาวปีหน้า
ๆได้ข่าวว่าเล่นดนตรีโดนด่าทุกคน
โอ้โหอันนี้เรื่องปกติ
มันเป็นธรรมชาติครับ
อันนี้เรื่องปกติ
ถ้าอยากได้ความรู้คุณต้องยอมโดนด่าครับ
อ่ะเออเออเอออันนี้เหมือนกันคนเรานะ ต้องไม่มีอีโก้เอ้ยคุณเล่าเรื่องนี้เนี่ยคุณโดนมาเยอะ
ถูกต้องครับ ถ้าคุณอยากมีความรู้คุณต้องยอมโดนด่าครับ ผมบอกได้คำเดียว
ผมเคยโดนมาแล้ว
เพราะว่า
เพราะผมโดนอยู่ทุกวันตอนนี้ผมก็ยังโดนอยู่ครับ
เฮ้ย
ไม่ใช่ผมว่าจะไม่โดน
ผม ผมเชื่อว่านะไม่มีใครหรอกที่แบบเกิดมาเก่งเลย
ไม่มีไม่มีฮะ
ครับ
เพชรน้ำงามนี่มันต้องได้รับ
เจรไนค่อยๆ
แรงกดดัน
เกลา อ่าครับ
และความร้อน
เกลาเม็ดไป
อืม
ที่สูงมาก
เรื่อยๆใช่
ใช่ต้องใช้ความร้อนที่สูงสูงมากด้วย
ก็เปรียบเสมือนตัว
สูงสุดเลยคุณโรเบิร์ต
อืม
คนก็ต้องอดทน อดทน ตลอดเนาะอดทนแล้วก็ฝึกฝน
อืม
ครับ
แล้วก็จะกลายเป็นเพชร
มันก็
อืม
ใช่
เพชรงาม นะครับ
จากความร้อนที่แรง
แต่ถ้าทนไม่ได้ก็จะกลายเป็นแค่พลอย
ใช่
ที่ไร้ค่า
ครับ ใช่
เข้าใจไหม
ครับ
เป็นก้อนหินที่ไร้ค่า
จะเป็นก้อนหินที่ไร้ค่า
ที่แวววับที่ไร้ค่าไม่มีอะไรเลย
ไม่มีมีราคา
อ่าฮะ
แต่เป็นเพชรนี่มันต้องทนได้โอเค
ถูกต้อง
วันนี้เราคุยมาเยอะละ
เยอะมากคือได้
กับพี่โอ
ได้ได้สัมผัสชีวิตเขาเยอะมากเลย
อืม
อ่ะลาท่านผู้ ชมท่านผู้ฟัง
ลาน้องๆน้องๆพี่
น้องๆรายการ Guitar Pro Delivery แล้วอยากจะฝากอะไรไว้ครับผม
ได้ครับ ก็ฝากอ่าหาเวลาว่างเล่นดนตรีทำอะไรก็ได้ครับที่ไม่เกี่ยวยาเสพติดแล้วก็ สังคมปัจจุบันนี้มันน่ากลัวก็พยายามแบบ อยู่ในสายตาผู้ปกครองหรืออะไรถ้าเป็นน้องๆเด็กๆนะครับผมก็อยากเตือนไว้เท่านี้ ครับผม
ๆครับ
โอเค งั้นช่วงหน้าเดี๋ยวเราไปพบกับกีตาร์รีวิวโดยอาจารย์โรเบิร์ตครับ
Sabes qué aventura tendrás, que lejos estás de mí.